สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาดูครับสองค่ายยักษ์ใหญ่มาเจอกันครับ ความมันจึงเกิดขึ้นครับ รถขุดสองคันครับ คนละค่ายครับ งานเหมาครับ งานนี้งานเหมา เหมาเทนะครับ ไม่ใช่เหมาขุด มาแล้วครับ sany ไม่แกะกล่องครับ ทีมงานพนาวันนะครับคันนี้ sany ครับ ไม่แกะกล่องเอียมองครับ ฝั่งโน้น sumitomo น่าจะมาเริ่มได้2-3 วันแล้วครับนี่ โอ้ สุดยอดมากเลยครับนี่ มีแต่คันใหม่ๆเลยครับโอ้ดูการสวิงครับรวดเร็วว่องไวมากครับนี่ โอ้ ขุดไม่ลึกครับขุดนิดเดียวน้ำก็ออกเลยครับนี่ โอ้ ใหม่ทั้งคู่เลยครับนี่แต่ว่าคนละค่ายครับ คนละบริษัทครับ มาจากคนละที่นะครับ รวดเร็วว่องไวมากครับ sany คันนี้ครับ ฝั่งนู้นก็ไม่ธรรมดานะครับ sumitomo ครับ งานเหมาครับงานเหมา ไม่ทันเลยครับนี่ แมคโครต้องรอครับ โอ้ ไม่แพ็คคู่เลยครับนี่ โอ้ ว่าคนละ เจ้าของ คนละคนกันครับนี่แต่ว่ามาขุดใกล้กันครับ นิ่มมากครับนี่โอ้ไม่ธรรมดาครับ sany sy135c ครับ รหัสเขา ฝั่งโน้น SHI 130ครับ sumitomo ครับ ฝั่งโน้นลูกรังนะครับนะ สวยๆเลยครับลูกรังเนี่ย sumitomo เสียงลูกรังครับ คันนี้เจ้าของเขาบอกซื้อ ป้ายแดงมาเลยครับเนี่ย2,450,000ครับ ราคาค่าตัวของคันนี้ครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ